ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับทีม จริงๆ เปลี่ยนตอนแรกคือทำทีมเซลไว้ผมเลยทำเป็น Cell at Work นะฮะ แต่คือมันคือทีมโกฮังนั่นเองครับผมนะ มันคือทีมโกฮัง Bond of Master and Disciple ซึ่งวันนี้เราจะมาผ่านนะครับ ไอทีมนี้เลย Bond of Master and Disciple ใน Fighting Legend Vegeta ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า mission ใหม่นะครับ ก็ทีมประมาณนี้นะที่ผมจะเอาไป เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นนำแทนเว้ยคือหาทีมไม่ออกครับ ก็เลยเอาเป็นโกฮังมาแล้วกัน แล้วก็ใช้เป็นนี่แทนนะครับ Connector Hope กับ Master and Disciple เป็นตัวนี้แทน คือหาตัวอื่นไม่ค่อยได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราจะเอามา ซึ่งโกฮังเราจะ EZA แล้วคือเก่งมากเลยครับ ผมได้ลองใช้แล้วเก่งมาก และพยายามให้มันยืนคู่กับทรังตรงนี้ให้ได้ครับ เพราะว่าเอฟเฟกมันเมื่อยืนทรังมันจะตีแรงมากขึ้นครับ มันจะมีโอกาส critical ครับ แล้วก็บวกพลังโจมตีพลังกัน 120%ด้วยนะครับ เก่งมาก เพราะฉะนั้นก็ควรให้ยืนทั้งคู่กัน และผมใช้ทั้งตัวนี้แทนจะเป็นตัวทั้ง stack defense นะ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ stack ได้ 6 turn ครับ และยิ่งมันใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆด้วย แล้วผมยิ่งอัพโหอัพมาคู่กันด้วยนะ คืออัพเบิลมาเยอะๆเนี่ยจะสามารถทำให้มันเก่งขึ้นได้ และยิ่ง stack มันก็ stack ได้เรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เลยจะมาใส่แทน ซึ่งก็ยืนคู่กับไอตัวนี้ไปครับโกฮังเนาะ ก็คือจะเป็น row หนึ่งจะเป็นทรังส่วนอีก row หนึ่งก็จะเป็นโกฮังครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะ Turn แรกไม่มาพร้อมกันด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโกฮังไปอยู่อีก row นึงเรายืนโกฮังอย่างนี้ไว้ก่อน ตอนนี้เบจิต้ายืนแทงได้ให้มันทำไปก่อนครับ ส่วนโกฮังผมขอยืนตัวสุดท้ายนะ มันต้องย้าย role ไปอยู่กับไอเนี้ยไปอยู่กับทรังอ่ะ ซึ่งทรังผมจะยืนตัวแรกเลย โอเค หลบห้าเราทำงานครับ ไป2.3 ล้านปุ๊บป๊อปป๊อปจัดเลย Proud of our Warrior Race ภูมิใจในนักรบ ขอเบิ้ล6 ปีผมได้มาเป็น 3 เส้นทางแล้วนะปลด 90%แล้ว อีกตัวหนึ่งก็100แล้วครับ แม่งได้บ่อยมากเลย คือ UI แม่งไม่ออกจนผมต้องไปแลก <laughs> UI ไม่ออกผมไปแลกแล้ว UI อะแต่ก็ยังไม่แน่ว่ะ พอดีอาจจะเปิดแล้วแม่งได้อีกรอบก็ได้ ผมคงจะเปิดเรื่อยๆนะ เพราะ 7 ปีมันเทพมาก แบบ 7 ปีมันเทพมากจริงๆครับ ก็อาจจะเปิดเรื่อยๆเนาะ ปึ๊บ I will take you down explosive dance โบงก็ให้2.4 ล้านครับ ตายอย่างไว ตายอย่างไวครับ ต่อไปทรังลุย ตรงนี้ขอเป็นทรังยืนคู่กับตรงนี้แล้วกัน โอ้จริงต้องเป็นโกฮังก่อนนะเนี่ย ให้โกฮังก่อนแล้วกัน ยิ่งเก็บเยอะมันยิ่งดี ทรัง แล้วค่อยโกฮัง ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่ายืน row เดียวกัน โอเค ขอให้เป็นแทงได้ โอเค แทงได้สวยมาก แทงได้สวยมาก ถ้าไม่ตายยัง โอเค ถ้าไม่ตาย4.7 ล้านโอ้โหย Double มาเซนโกอย่างเท่ คือมันเป็น reference จากไอ เนี่ยนะการ์ดทรังนะฮะทรังตอนโตอ่ะเหมือน reference มาจากการ์ดนั้นเลยครับ แบบเอามาเขาเรียกว่าเอามาแบบปรุงแต่งเพิ่มอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงเบิ้ลรัวๆเลยเฮ้ย เฮ้ยให้ทรังกู stack ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห แต่ก็ดีแล้วทำได้ขนาดนี้เลยเว้ย เก3.2 ล้านทรังมาเซนโก เอ้ยเกือบตายสวยอีกรอบครับ stack ไป2รอบ ปิดฉากครับโอเค ต่อไปโกฮังไซยะ2กับโกฮังไซยะ1มา แล้วก็เบจิต้าครับกลัวแม่งจะมาใช้ทำให้ตายตรงกลางเนี่ยอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ2.1 ล้านเข้าไปครับ โกฮังตัวนี้ แต่มันไม่เก่งเท่าไหร่นะเอาตามตรง มันเก่งในด่านสั้นเว้ยแต่ด่านยาวไม่เก่งเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะบางถ้าเราเก็บลูกแก้วได้ไม่เยอะมันจะบางมากแต่ดีแล้วใช้กับตัวแรกไป <laughs> ได้ stack ตัวนี้ได้ครับเลจิงมาเซนโก แต่ดีไม่มีโกฮังกับเซลในกาชา7 ปีอ่ะ พอ มาเยอะเกินไปแล้ว6 ปีเองก็มาเวอร์ไวเองก็มา อะไรอีกอะ อะไรว่ารอบไหนเดี๋ยวมันก็มาอีกมาแบบกาชาเดียวกันก็ไม่โอเค แบบมาในกาชาด็อกคังเฟสคู่อ่ะจำไม่ได้ตัวไหนอ่ะโกฮังเอ้ยไม่ใช่โกคูบูก็มา มอแล้วนะ โอ้ยเบจิต้าไม่เบิ้ลวะอีกนิดนึงเองโถเอ้ย โอเครอบนี้ผมขอให้ทรังจัดการแล้วกัน ก็ตรงนี้ และเองก็ฮิวไปเลย ฮิวไปเลย โอเคทรังจัดการครับ3.7 ล้าน ยิงไปคือมันจะยิงแรงถ้าเจอศัตรูตัวเดียวไงมันไม่ได้เน้นแทงครับเราเลยเอามันมา stack ได้อยู่เห็นคนเขาใช้กัน โอเคโกฮังแปลงร่างครับอันนี้ก็จะ reduce damage receive ได้แต่ไม่ค่อยอยากใช้นะเอาตามตรงตัวเนี้ย โกฮังไม่ถกกระป๋องแล้ว โอเครอบนี้สีแดงโอ้โหสีแดงบานเลยวะ โอเคงั้นก็ย้ายโกฮังไปไว้ข้างหลังเอาตัวนี้มาก่อนโอเค เกือบได้เยอะสุดเลยนะโอเคไม่เป็นไรโอเคโกฮังเอาตัด super attack ครับสวยตรงนี้ ไปตรงนี้ โอเค2.8 ล้านครับเข้าไป ไม่เงยไม่ได้ถ้าไม่ตายใหญ่เสียดายมาก1.3 ล้านโอ้โหเบจิต้าแม่งเอาคืนเลยว่ะโอ้โหงี้แม่งไว้ตัวแรกดีกว่า ไว้ตัวแรกดีกว่าอย่างงี้200,000ครับบอกแล้วเห็นไหมโกฮังมันไม่ได้เก่งเลยครับ ECA แม่งก็ไม่ได้เก่งเลย มันไม่ได้แทงหนักขนาดนั้นนะฮะ มันแค่ยืนได้แต่มันรับถ้าไม่ตายไม่ได้ครับ จริงยืนตรงกลางดีกว่าว่าอย่างนั้นโอ้โหเปลืองของไหมเนี่ย แต่ไม่เรามีชุบอยู่เบจิต้ามาเมื่อไหร่ก็ ชุบได้ Let's end this โอ้ โอ้โหเบาเกินโอเครอบนี้ทรังลุย เมจิต้าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ นี่ เดี๋ยวบิวให้เดี๋ยวบิวให้เดี๋ยวบิวให้โอเคตรงนี้ไม่ต้องเก็บมาก ส่วนเบจิต้าครับ เก็บเลย บูก็ให้โอ้โหอิ่มอร่อยอิ่มอร่อยอะไรอะไร โอ้ยสองรอบติดว่ะ โอ้โหแม่งสองรอบติดเลยว่ะ เอ้ยโอ้โหยังจะโดนเบากว่าไอตัวโกฮังเมื่อกี้อีก4 ล้านเข้าไปครับมา stack attack ด้วยไงยิ่งตีหนักยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งตีเยอะมันยิ่งเก่งนะไอตัวเนี้ย <laughs> มัน stack ไง stack attack ไง ขอคริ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 สวย โอ้ยโกฮังแทงได้แล้วก็เบจิต้า3.3 ล้านว่ะ ยังอยู่ในทีมที่ไม่ถูกต้องให้นะเบจิต้าคือมันเป็นตัวแบบใส่ทีมไหนก็ได้แต่มันจะไม่แรงเท่าอยู่กับทีมที่ถูกต้องไง โอเคต่อไปสีม่วงนะฮะยังไม่เอาแล้วกันผมยังไม่ใช้แล้วกันโอ้แต่ถ้าชุบชีวิตนี่คือไม่ต้องใช้กับ ตัวหนึ่งไปเลยอะ ใช้ไหม ใช้ไหม อยากใช้ว่ะ อยากใช้ในร่างนี้ว่ะเพราะผมไม่มั่นใจสุดๆ อันนี้แปลงร่างโกฮังได้อยู่แต่ว่าถ้าเราตายมันก็โอเคมันต่อจำนวนลูกแก้วสีฟ้าป่ะมันต้องเก็บลูกแก้วสีฟ้าถึงจะเก่ง Exchange นะ Exchange มันต้องเก็บลูกแก้วสีฟ้าไหม อ๋อคือแปลงร่างดีเลยดีกว่า แปลงร่างเลยดีกว่า
トランクス、
ครั้งอยู่นี่นะ
ここにいるんだ。
ไม่ต้องตามฉันมา
いやだ、もう足手まといにはなりません。
ไม่ครับ ผมบอกแล้วว่าผมจะสู้กับคุณด้วย
ごはんさんと一緒に戦いたいんです。
พาผมไปด้วยนะครับผมอยากจะสู้ผมอยากช่วยสู้ โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วทรัง ไปกันเถอะ
はい。
ไปครับ นี่ไงล่ะหลับเลย
君が最後の希望だ。
ความหวังสุดท้ายของมนุษย์โลก ไป ไอ้ยาแม่งทำให้ตายเริ่มแรกเลยเหรอ เอ็งใจเย็นได้ป่ะ ดีแล้วผมไม่ยืนตัวนั้นไว้โอ้ยโอ้ย โอ้โกฮังยัง stack ไม่พอเลยเนี่ย200,000ครับ ต้องฮิวแล้วว่ะเธอหน้าไม่รอดแล้วครับ ต้องฮิวแล้วอะ ไม่ไหวว่ะไม่ก็ตายก็ได้นะรอบหน้าตายก็ได้ แต่ทางจะไม่ได้ stack กันสิ แม่งเอ้ย แรงจังวะ stack ไม่ไหวแล้วโว้ย โอ้รอบหน้าต้องยังไงก็ต้อง ฮิวอะ รู้ว่าทางแล้วไม่รอดแล้วว่ะ ถ้าปล่อยไว้ผมว่าผมตายแน่ๆเลยด็อกครั้งหมดมันก็ยังไม่ได้ ด็อกครั้งหมดใกล้ได้ยังใกล้ได้แล้วแต่ว่าไม่น่าทันนะเนี่ย โอเคโอ้โดนเป็นหมื่นเลยเหรอวะใจเย็นนะ6 ล้าน เอาให้ตายได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปเชิบ Explosive Demon Flash 2.2 ล้านไม่ตายด้วย4.3 ล้าน โอ้โกฮังแม่งแบกมากแบบตัวคนเดียวสู้กับเบจิต้า แม่งใช้ได้ยังไงวะมือเดียว เป็นอูซุยครับ โอ้ เฮ้ยดีกูตายก็ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วที่ตายดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
俺は死なない。
この肉体は滅んでも、
มา
俺の意志を継ぐ者が必ず立ち上がり、
โอ้ โดนเตะทีโดนเตะทีแม่งเป็นแสนเลย
そしてお前たちを倒す。
เพราะแปลงร่างมันจะไม่มีเกราะไง พอชุบปุ๊บมันค่อยมีไง โอเครอบนี้เดี๋ยวให้โอ้โหอยากให้โกฮังมากเอ้ย เดี๋ยวแต่เราเก็บไว้ใช้กับ turn หน้าได้โอเคอยู่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้รีบรีก่อนรีบรีก่อนรีไปเลย โอเคมาโอ้แม่งเอ้ย เอ้ยขี้หน่อยนะขี้หน่อยนะโกฮังนะเอาให้ได้นะ เออ explosive dance ยิงโอเคสวยโอ้โหน่าจะอีกรอบนึงให้ช่ำใจหน่อยได้ไหม โอ้ผมไม่อยากใช้อ่ะ ไม่อยากใช้กับ turn หน้า turn หน้ามันด็อกคังโหมดแล้วแบบเลือดเหลือนิดเดียวแล้วไปด็อกคังโหมดมันคุ้มไหมอ่ะ เป็นงี้ตลอดเลย เออไม่เข้าด้วยไงประเด็นโอ้ยกูจะบ้าตายว่ะ แม่งเอ้ย โอ้แม่ง300,000เลยวะเออดีแล้วใช้เพื่อด็อกคังโหมดอะ เออ ไปเออ นี่ไงไม่ตายด้วยประเด็นโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ตายเฉยโอเคเดี๋ยว ต้องใช้แล้วอย่างนั้นอะใช้เลยแล้วกันมาโกฮังลุย ฮิวหน่อยก็ยังดีไม่ต้องใช้ของฮิวไปเลย ไป เอาให้ได้ยังไงก็ต้องตายว่ารอบนี้เอายังไงก็ต้องตายไม่เป็นไรอยู่แล้ว โอเค72 ฮงเคียวเซฟเซฟไป3
本気を見せてやる。
2 1 go ไปครับ1 2 3 4 5 6 4 go
全力でいくぞ。
โอเคแต่รอบหน้าคือรอบที่ลำบากสุดๆละเรามีตัวม่วงถึง3ตัว ลำบากใน turn หน้ามาก โอเคโกฮังน่าจะปิดฉากได้ ไป บึ้มไว้6 ล้านครับโอเคฮิวกลับมาสวย เฮ้ยมาทรังอยู่หน้า เรามั่นใจในทรังสุดๆครับ โอเค ส่วนโกฮังม่วงไอ้โกฮังฟ้าพูดผิด โอเค ไม่ใช่ไม่ตายข้างหลังชัวร์เลยว่ะดูท่าทางแล้วเนี่ย3.7 ล้านมาเซนโกะ สวย สวยมาก โกฮังโอกาส 30% ในการคีเลยนะมันต้องได้แล้วปะวะ ฮะต้องได้แล้วปะวะปึ๊บ explosive dance เอ้ย2.2 ล้านครับสวยงามมากดีมากที่เบิ้ล แล้วขอคลีอีกรอบนึงนะขอคลีอีกรอบนึงนะเมื่อกี้ยังสวยเลย3.7 ล้านอ่ะ ขอคลีอีกรอบนึงเท่าไหร่ อู้หูแม่งไม่คลี ไม่ติดไม่ติดโอกาสมันไม่ติดแล้ว โอ้โหดีมากใช้กับโกฮังไปเลยดีมาก โอ้โหจุกจุกจุก โอ้จะเป็นหมื่นกว่าชิลเลยครับ6 ล้านเข้าไป เดี๋ยว turn หน้าผมจะ Stack ดีไหมเดี๋ยวดูก่อนว่า turn หน้าเป็นยังไง ถ้าย้ายโกฮังได้ก็ย้ายเลย โอเค turn หน้าใครมาบ้างอ๋อชิบหายแล้วโกฮังม่วงคู่เลยนี่ว่ะ โกฮังม่วงคู่เลยอันตรายรอบหน้าอันตราย ดูก่อนมันตีตรงไหนบ้าง เย็ดเคแม่งตีข้างหน้าข้างหลังเลย ชิปหายแล้วมันตีตรงกลางด้วยโอเคงั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วผมจะเสริมของไปก่อน ทำอะไรมากไม่ได้วะโอเคให้โกฮังใช้ท่าไม้ตายใหญ่สุดเพื่อให้มันแทงได้โอเคโกฮังต่อด้วยท่านี้ครับ แล้วก็เป็นโกฮังตรงนี้ ต้องผ่านตอนนี้ไปให้ได้ครับอันนี้คือรอบที่ยากที่สุดละ แม่งเสือกสีเหลือง มาชนะทางเราตอนนี้เก็บม่วงไปเยอะอยู่มันน่าจะตีแรงแหละใช่ไหมคลีให้หน่อยได้ไหมโอ้โหแม่งไม่คลีเลยครับ ดีมากที่เบิ้ลดีมากที่เบิ้ลจะได้แทงได้ ดีมากที่เบิ้ล ฟอร์เดอร์ซันเขาไม่เข้าไม่ฮ่า แม่งเอ้ยตีรวมๆกันได้แค่ล้านกว่าเอง ไม่คลีให้หน่อยวะอุตส่าห์อัพมาซะดีอัพมาซะดิบดีแม่งไม่คลีเลย เองอะไรเนี่ยฮะ แม่งหลบอีก <laughs> โหเสีย turn นะเนี่ยค่อนข้างเสีย turn มากเลยรอบนี้ เสีย turn ค่อนข้างเสีย turn มารอบนี้ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าแล้วไอตัวตีแรงสุดมันก็โดนหลบอีกโอ้โห เนี่ยโคตรเบาอะ แล้วแม่งมาใช้กับโกฮังด้วย โอ้ยนึกว่านับว่าฉลาดมาก แต่ reduce damage receive มันน่าจะไม่เข้าดิ reduce damage receive อะ โอเคเวจิต้ามาไม่ใช้ทรังเหรอ ให้โกฮังไปก่อนโกฮังมึงถึก โอเคต่อไปก็ทรัง ต่อไปก็เบจิต้าจ้ะนะไป ลุย โอเครอบนี้ยังมีแท้งอยู่ยังมีประสิทธิภาพของวิสึอยู่3.5 ล้านตีคลีให้หน่อยแล้วกัน ในเมื่อเองได้พลังคลีแล้วต้องคลีให้หน่อยแล้วกัน Explosive Dance คลีแม่งไม่คลีเลย เฮ้ยเองคลีให้หน่อยได้ไหม นี่อุตส่าห์ให้มาอยู่กับทรังพ่อยเอาคลีไม่คลีเลย 30% ติดยากจังดีมากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคต่อไปทั้ง3.7 ล้าน มาเซนโก เบิ้ลอีกสักรอบ ไม่เบิ้ลเลยอะไรของเองวะ ไม่เบิ้ลเลยทำไมทำอย่างนี้2.8 ล้านเวจิต้าตีคลีให้หน่อยมันคลีอยู่แล้วเพราะว่ามันเบิ้ลอีกรอบหนึ่งได้อยู่ ไป อู้ยแม่งไม่คลีแต่รอบหน้าต้องคลีแน่นอนโอเค รอบนี้แหละคลีแล้วครับ เวจิต้ามา เตะมันเข้าไปดีมากตีคลีโอ้โหขออีกรอบได้ไหม ขออีกรอบได้ไหมอยากได้อีกรอบจังเลยโอเค ต่อไป โกฮัง อันนี้ จะได้ไหมเนี่ย ต้องให้ได้นะต้องได้นะต้องได้นะ ไม่เป็นไรโกฮังใช้ร่างนี้ได้อยู่ โกฮังนี้ผมให้เก็บตรงนี้ไปเลยโอเค ส่วนตัวท้ายเก็บสีฟ้าเอาให้คุ้ม ยังไงก็ต้องอย่าหลบอะหลบแม่งโอกาสแพ้เราสูงมาก อย่าหลบแล้วกันเบอย่าหลบเออสวย โอเคแล้วให้โกฮังปิดเกม โกฮังจะปิดเกมได้ไหมนั่นก็อยู่ที่ นั่นก็อีกเรื่องแล้วถ้าโกฮังไม่คลิยังไงก็แพ้ไม่ใช่แพ้เขาเรียกว่าไงตีไม่เข้า โกฮังไม่คลิค่อนข้างจะลำบากมากเออคลิครับโอเค turn หน้ามาชิวๆเลยโอเคโกฮังแทงได้แม่งต้องให้โกฮังอยู่นี่ว่ะ เออต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องย้ายทรังว่ะ แต่ถ้าใครถึกกว่ากัน200,000ไอ้นี่ถึกกว่ากันให้นั่นอยู่นั่นแหละถูกแล้ว โอเคโหต้อง re-rotation ใหม่เลยว่ะ แต่รอบหน้าโกฮังจะไม่ได้คลีแล้วไม่เป็นไรไม่ได้คลีก็ไม่ได้คลี โหชิวมากเลย <laughs> แม่งหลบด้วย โอ้ย โอเค ดีละให้โกฮังตัวนี้อยู่ที่ตีน้อยๆสุดมันสู้ไม่ได้Let's end this โอเค700,000ครับ โหโดนไป10,000กว่าโอเคอยู่ ไปโหแล้วตัว damage หลักมันต้องอยู่ตรงนี้3 ล้านเข้าไปครับเบิ้ล2รอบ เย็ดเคเอาว่ะเบิ้ล2รอบตีเข้าไป5 ล้านกว่า damage รวมๆ5 ล้านมึงใช้ทำให้ตายมาตรงเนี้ย ใช้มาตรงเนี้ยเออนั่นแหละที่ต้องการที่รอคอยมาเลยมาเลยเอ้ย87,000นะครับ ชิวชิวต่อไปโอเคตัวนี้แหละตัวยากแล้ว เบจิต้าอยู่นี่โกฮังอยู่นี่ครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก่อนไปครับเราใช้ก่อนละกัน มาใช้เลย
計り知れんほどの技を食らわせてやる。
นี่คือสิ่งที่ฉันมี อุ้ยโอ้ยสำเนียงคนสุพรรณไป โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ไป แล้วก็เบจิต้าเก็บทำให้ตายใหญ่เพื่อเอาคริโอเคอย่างนี้นี่แหละ ไปมึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยเบจิต้า legend มึงมาเลย มึงมา ไป3 ล้าน 1ปังปังปังอุ้มโอ้ I got to fight legend มาเซนโกครับ โอเค ต่อไป4 ล้าน แม่งหลบดื้อๆ ไอ้หอยดีมากดีไม่ยืนมันตัวแรก แม่งตีหนักอยู่เหมือนกันนะ30,000อะ ไปเบจิต้าเบจิต้าใจเกเรแม่งหลบอีก ไม่หลบเก่งจังวะ โอ้แล้วเบจิต้ามึงอะไรเนี่ย โอ้โหเบจิต้าผิดหวังว่ะโอ้โหรอบนี้ แย่รอบนี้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 แย่ รอบนี้แย่รอบนี้แย่ไม่ได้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  ชิบหายแล้วยังไงดีวะ โกฮังใช้ทำให้ตายไม่ได้อะ โกฮังไอ้นี่ถึกกว่าวะ นะโกฮังทำไมมันไม่ถึกวะอันนี้ดีดู damage receive เนาะ โอ้ดีดีมึงใช้กับตัวนี้ไปเลยมึงใช้กับตัวนี้ไปเลยดีมากนั่นแหละใช้กับตัวนี้ไปเลย ใช้ไปเลย <laughs> ใช้ไปเลยกับตัวนี้ ใช้ไปเลย ใช้กับโกฮังไปเลยไม่แคร์ด้วยI will take you down explosive dance โอเคครับ1.3 ล้าน โอกาสคีติดเฉย5.8 ล้านเขาสอยดาว ไป explosive demon flash สวย3.9 ล้านครับ ควางไป เออ ไป Raging มาเซนโก มาเซนโก <laughs> แบบภาษาญี่ปุ่นต้องเป็นเสียงมาเซนโก แบบเสียงเด็กๆอ่ะ มันไม่ได้แบบมาเซนโกอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องเป็นมาเซนโก <laughs> โอ้โหแฟนคลับกูฮังด่ากูยับเลยตอนนี้ ไม่นะขอโทษนะเราแค่แซวเรื่องเป็นเรื่องขำๆนะอย่าไปว่าใครนะครับโอเคตรงนี้โอ้ย โอ้โหอย่างนี้แหละ อย่างงี้กูหังไม่ต้องทำอะไรมาก โอเคเนี่ยตัวหนักเลยตัวหนักเลยเองอ่ะตัวหนักเลยเอาให้ได้สูงสุดมาทรัง ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้อยู่ครับ เอาไปดิ3 ล้านครับตีเข้าไป1หลอดจบ1หลอดไปแล้วโอเค สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ พีเซช้างแม่งโหดจัดเลยมันโหดกว่าไอตัว มันโหดกว่าตัวไอ้นี่แล้วอะ โหดกว่าไอตัวทรังใหม่แล้วอะไอทรังตัวสีเขียวอะ ไอตัว Stack Defense น่ะมันเก่งกว่าตัวนั้นไปแล้วครับ Stack Defense ตัวนั้นไม่ทันนะ เพราะว่าผมลองใส่ตัวนั้นแทนไอตัวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วแม่งไม่ผ่านเว้ย อร่อยเลยโอเคสวยจบ มาโกฮังปิดเกมครับนอกจากแม่งจะหลบ2ตัวติดอ่ะอันนั้นก็เกินไปอ่ะถ้ามันหลบ2ตัวติดคือยังไงก็แพ้ครับยังไงแม่งยังไงก็แพ้ครับแม่งโดนตีอย่างเงี้ยรัวๆอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้แล้ว คือแบบมันก็เวอร์เกินนะที่จะหลบ2รอบติดอ่ะ จบเกมครับสวยครับไปอีกหนึ่งด่านแล้วสำหรับ Vegeta Legend เยี่ยมเลยครับผมนะโอเคนะเป็นการมาผ่านนะครับ Vegeta Legend โอเคก็ขอจบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจและอย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันครับผม